สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีสมาชิกผมทางช่อง YouTube นะของค่ายคืนบังอีนะครับผม คลิปนี้นะครับคุณลูกค้าผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะเป็นอ่า ของ ครืนของอ่าไก่นะครับผมใช้ดักไก่ นะใช้ดักไก่ป่านะครับผมเป็นครืน อ่า เดี่ยวแล้วก็ครืนผีเสื้อนะฮะทั้งสองเลยนะครับผม นะนี่ก็จะเป็นพวกอ่าของครืนผีเสื้อนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นครืนเดี่ยวนะครับผมนะวันนี้เรามาดูรายละเอียดทั้งสองอ่าชุดนี้เลยนะครับผมนะครับ อ่าเรามาดูของอ่าชุด อ่าเดี่ยวของ ไก่ก่อนเลยนะครับผม นะชุดเดี่ยวของไก่นะครับผมลายพรานนะครับ ลายพรานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะออกพรานเขียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีน้ำตาลหน่อยผสมนะครับผมนะ เป็นงาน ทำสีเองนะครับผมนะครับ อ่าแล้วก็เอ็นที่ที่ร้านนะครับผมก็จะเป็นเอ็น อ่าดำแล้วก็เอ็น น้ำตาลนะครับผม นะครับแล้วก็ห่วงที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงที่ใช้ก็จะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับผม นะฮะแล้วก็ คือข้อข้อที่ผมจะแจ้งไปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเป็น สายที่เราใช้ตอนนี้คือเป็นสาย พี อี นะครับเป็นสาย พี อี แล้วนะครับผมนะใครที่ตามหาของสาย พี อี ก็ที่ร้านมีแล้วนะครับผม นะเป็น สาย พี อี เหนียวแน่นอนนะครับผม นะ แล้วก็ตัวนี้เส้นมันเล็กนะครับผมเวลามันติด มันจะติด โอกาสมันหลุดมันยากนะครับผมนะครับสำหรับใครที่ ตามหาของชุด ดักไก่นะบ่วงดักไก่ นะบ่วงดักไก่ แบบเดี่ยวสาย พี อี นะครับผม ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมตัวใหม่นะครับผมไม่ขึ้นสนิมนะครับ ความกว้างของบ่วงตัวนี้ชุดนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะครับผมแล้วก็ความยาวของหลักหกนิ้วห้าถึงเจ็ดนิ้วเลยนะครับผม นะครับ อ่า ครับก็หนึ่งชุดยาวประมาณสามเมตรกว่านะครับผม นะครับแล้วก็มาดูของผีเสื้อนะครับผมผีเสื้อก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผม ผีเสื้อก็จะเป็นบ่วงคู่นะหนึ่งหลักจะมีสองบ่วงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสาย พี อี เหมือนกันที่เราเปลี่ยนนะครับผม นะสายไนลอนก็มีนะสายไนลอนก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นสายไนลอนนะเป็นสายต่อไนลอนนะก็สำหรับรุ่นนี้เป็น พี อี นะครับผมดู นะ สายมันจะเล็กกว่าแต่ว่ามันทนนะฮะตัวนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดของผีเสื้อละนะครับผม เอ็นที่เราใช้ก็จะใหญ่กว่านะเป็นเอ็นเบอร์ใหญ่กว่าของ เดี่ยวนะครับผมนะนี่เอ็นก็ประมาณแปดสิบ นี่เจ็ดสิบนะแปดสิบ เก้าสิบประมาณนั้นนะฮะของผีเสื้อ นะ ก็จะใหญ่กว่าของของเดียวนะครับผม นะครับ อ่าก็สำหรับคนไหนที่ตามหาอยู่นะครับผมนะของบ่วงดักไก่แบบผีเสื้อนะครับผมก็จะเป็น อ่ารุ่นนี้เลยนะครับผมชุดยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะครับผม ชุดยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงนะครับ ของมีเยอะนะของมีเยอะพร้อมส่งนะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ ไม่สะดวกในการจ่ายโอนนะครับผมก็เก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านได้นะครับผม นะครับเก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อผมไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะก็วันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ